ครับสวัสดีพี่น้องสายบุญ ทุกท่านที่ติดตามรับชมมาทางช่องเขียบักแอ๋แชร์แล้วรวย เขียบักแอ๋ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจให้กับเขียบักแอ๋ ในการทำช่อง ให้มีกำลังใจกับทางเขียบักแอ๋ก็ขอขอบคุณพี่น้องสายบุญทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้เขียบักแอ๋ก็จะพาพี่น้องสายบุญ FC ทุกท่านไปชม ว่าปู่ตา จะกล่าวถึงเลขอะไรให้กับพี่น้องสายบุญ หวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 เดี๋ยวเคบอกแอจะพาไปชมด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ลงไปหยิบแผงนี่แล้วแผงว่างอยู่ตัวหน้านี่แล้ว
เออวันนี้ก็ไปเย็บอีกเดี๋ยวให้ปู่บอกก่อน
ครับ
กูบอกแล้วก็ลงไปนี่ล่ะ เพราะว่า
<laughs> เสียงวันนี้แล้วแม่นบ่
มึงเจ้า
ครับ
อ่าค่ะครับบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ให้ได้อค่ะเด้อ นิมนต์ปู่ <laughs> สิได้ไปใส่เสียงบัด
เดี๋ยวยังไงเด้อ
อืม เอาคักๆม่วน ครบแล้วเด้อปู่เอ้ยลูกหลานบัด
เอามันเสียงห้องๆเลยพ่อผมไปเลย
เงินเพิ่มได้เงิน ถึงเงินเดี๋ยวถึงบัตร
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมปู่ชีพะขาวปู่ตาปู่พุ่มปู่บุคคลเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องลูกหลาน มื้อนี้สิมากราบคารวะมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อปู่เด้อทั้งสาธุทั้งดวงทั้งขอให้มาขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานเด้อปู่เจ้าค่ะลูกหลานมา
ใช่ธรรมดา
เออว่าได้ฝอยหลุมลืม
ครับปูสาธุสาธุปู
นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระเขาปู่ผู้ปู่บุคคลเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้คือใครคือว่าวันนี้เป็นวันที่30หมดมือหมดเวรยืม
ครับปู
ไม่ใช่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งคือวันพรุ่งนี้ มือนี้เรียกบ่ออกยืมเรียกบ่ออกจักว่ายืม
เมื่อนี่ติปู
เออมือนี้เรียกบ่ออกได้มันจะออกหวยรัฐบาลไทยวันที่1 ตุลา 2566ใช่หรือไม่
ครับปู
ผู้ใดก็ตั้งแต่รอคอยมือนี่ก็เป็นแห่ผับปลาได้120 200แม่งบ่ลืม
ครับปู
แม่งบ่ลืม
ครับ
120บ่
122 000ครับปู
120
ครับ
พ่อเถียงเนาะ
120ติปู
120เรื่องว่ามันถือว่าของนั่นน่ะ
ครับปู
ใช่มัน120นั่นแหละ
ครับ
สาธุ120
ถามว่า ใช่หรือไม่หรือพ่อว่าถ้าเขาเขียนไว้น่ะมันก็เหมือนก็หนวดมันจะว่าพ่ออยากอ่านก็คือมันผิดไผว่าละลืม
บ่ผิดครับ
120นั่นน่ะลืม
ครับ
แต่ว่าความเป็นจริงมันบ่เหมือนมันไหนก็นั่นคือพ่อบ่มันรอยข้าวดอกว่าข้าง แต่ว่าพ่อก็อยากว่ารอยข้าวมาลืม
ครับปู
หามันคือบ่เนาะเนาะหำเนาะ
ครับ
ครับ
หำนั่นไป งวดว่าหายไหนคือพ่อกังนอนเชื่ออีพอหรอว่าเชื่อมาคู่ว่าช่างไม่คู่ฝันคิวกับกลางบ่หุกลงหรอกฝันบ่พ่อชักคิวผู้ดีเชื่ออีพอกูหัวชักหัวขวางบ่กูตายเอ๊ะเอ๊ะโอ้ข้างแล้วกูตายแล้วกูไปได้บ่น้องมือ หำว่าเนาะแต่งวดนี้หำไม่ใช่ธรรมดา จะได้ จะได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมันหลวงพ่อหาจะเบิ่งจานกับหูกักแล้วว่าผู้ใดจะมีโชคนะ มือนี่อย่างเรื่องว่านักร้องดังว่าช่างมันบ่ดังโทพอจะคุ้มเรื่องเบิ่ง ขั้นดังก็ได้ออกคือพอคู่มือเสียตัวเห็นบ่แล้วเริ่ม
ครับปู
คนถามหาพอจะตายแฟนเพลงพอหลายขึ้นงานหลายก็เพลงแฟนเพลงไอ้นี่ค่ะคือของกันกับไอ้รุ่งโรจน์ว่าช่างแต่ว่ารุ่งโรจน์บ่ได้ออกพอได้เริ่ม
ครับปู
พอออกกระจายคู่มือเนาะ
ตำรวจได้เป็นกำนันผู้ดีปู
เป็นหยังก่อ
ได้เป็นกำนันผู้ดี
เปิดกำลังดูไถ บ่เห็นก็คือ โอ้กำลังสมมติเนี่ยบ่เรื่อง
ครับ
มาคักมันเนี่ยก็ว่า กำลังก็คือเจอผู้ที่เราเรื่องเนาะ
ครับแต่ว่าสวัสดีเมียแม่ปู
หวดบ่อย่างเมื่อมันจะเขาเอิ้นว่าให้เกียรติยืมเขาเอิ้นว่าให้เกียรติ บ่ได้อย่างเมื่อได้ยืมเขาเอิ้นให้เกียรติคุณเมียว่าแค่หามคือกันงามคนบ่เห็นก็เห็นกันแค่นั้น งามคนเห็นก็ทำคำว่าก็คือเรื่องอย่างเนี้ยคือสิตายที่ได้พ่อขายหนังเด้อหามนั่นน่ะแม่นบ่อีนักประภัย
คือกันครับ
แค่เด่นเนาะ
ครับ
แค่ลูกร้านเดินกันคันหลังมันก็ม่วนรู้จักบ่ ลูกร้านมาร้ายกูร้ายคนพอกันดีใจเด้อมามือหนึ่งมือนักร้องมาครบอีพอจะไปอัดแผ่นเสียงมาขั้นเสียงผู้ขาดสิดังบ่ดังแค่แน่นอนลูก เพราะว่าหมอลำรุ่งโรจน์บอกเขาเอิ้นรุ่งโรจน์นั่นบอกเสียงดังแค่แน่นอนเพราะว่าห้องแห้งลูก เสียงเงินดังบ่ดังคือกัน
ดังเลยปู
ดังก็ยิ่งเปิดแห้งคือหนังเนี่ย
ครับปู
ดังอื้อลูก
ตั้งวงแล้วเจ้า
ดังแท้แน่นอน เนาะ
ดังแท้ละดังปูซี่นี่ละ
แม่อยู่ขั้นมาหาพอดัง
มีสาธิตแล้ว
ขั้นมาหาพอจังก็บ่ดังดัง
ตั้งวงเลย
เที่ยวมาหาพอตัวเครื่องดังไปหนาเด้อเด้องวดถึงมานี่ละคนจะรู้หมด ว่าใครเป็นใครเนาะตอนนี้ก็รับขันซะก่อนเด้อมาอีกนักๆน้อย อันนี้ของใครนะรุ่งโรจน์บอก
ครับ
นายโรจน์แต่ว่าเด็กน้อยเอิ้นบักโรจน์ว่าใครบักรุ่งโรจน์มาแล้วถูว่าใครเกิดว่าพอมันกู
ครับ
มันเอิ้นน่ะ
ว่าจะเป็นนักร้อง
เขาว่าจะคืออะไร
ดารา
เนี่ยจะไปหาเขือเขาเรื่องเงินเจ้ามันบ่เฒ่าก็คืออะไรเขาเอิ้นบักเนี่ยจะไปเขือก็ลูกเด้อ
เกียรติเกียรติปู
แม่นจะคือได้เหมือน
ว่ายาหัวเขาจะ
คือครูอย่างเงินว่าแม่ครูของหัวใจบักลุงโลดมาว่าท่านว่าจะคืออะไร ทุกที่ไปเบื้องบ่ว่าท่านทุกช่วงนะยืมอายุ16 ปี
อายุ16
อายุ16 ปีคือไปเบิ่งบักลุงโลดว่าท่าน อีนึงตอบคือบักขาที่กะมา บักนึกบักขาที่ข้องจันนะทุกจากบ่ท่านอีนี่ก็แต้มเกลือเรื่อง
ครับ
อายุ17 ปีนะแม่เรื่อง
ครับ
17 ปีบักนึกกะมาว่าท่านโอ้บักนึกกูเห็นมันตั้งแต่โดนๆพูดแต่กูเกิดว่าท่านเรื่องมึงดู เกิดความพอมันคุณอ่ะ เขาเอิ้นบักนึกว่าท่าน จะไปเครียดแล้วลูกเด้อถือว่าเฮาบ่เฒ่าหรือเขาเอิ้นบักน่ะ บักนึกบักขาคือข้องกลางว่าท่านบักลุงโรดว่าท่านแต่ว่าบักอันนึงหัวทอกำปั้น บักลุงโรดมาเด้อถูไปเบิ่งดูว่าท่านอายุ16 ปีมาเริ่ม
ครับปู
แต่ว่าอีนางงามไปอายุ17 ปีไปบักนึกขาคือข้องใจกู มากว่าท่านแต่ว่าครูบักโรดบ่ได้เด้อว่าท่านบักโรดมันเสียงไงว่าท่านพาจะเชื่อเรื่อง
ครับ
เขาประจานกันนั่นน่ะ
ครับผม
เถียงกันบัดนี้นางอันนึงเขามาเรื่องไม่ใจอันนึงบัดนี้ถือมากันเข้ามาเรื่อง
ครับ
ถูผู้ใดก็มาถู บักโรดกับบักนึกจึงมา โอ้ยมาเอารถใช้แม่ไปเบิ้งได้พอมากมักแม่มากมักก็คือเรื่อง
ครับ
ได้นางหูกักบ่อายุเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับปู
917ปุ่นน่ะเรื่อง
917
อายุบ่รู้หามบ่รู้
ครับ
ด้วยจิตด้วยใจนี่แหละบ่ว่าเล็กเล็กเล็กน้อยบ่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่อยากเบิ่งบักนึกอยากเบิ่งบักลุงโรดว่าซั่น 910กึแม่สิอายุยืนคือดอกขั้นเลยฟังบักโรดกับบักนึกร่ำผัดว่าจะคือกับพ่อได้เงินดูเด้อหำ910เกิดนั่นมา
ครับ
เนาะถือว่าเงื่อนดูเด้อเนาะ
ครับ
เงื่อน910เกิด910เกิดคือว่าเงื่อนเกิดรู้ เดี๋ยวเบิ่งหอดลุงโรดเดี๋ยวเบิ่งหอดขาคือว่ากันตายกับว่าเสียดายชีวิตว่ากันเยี่ยม
อ่าแต่สวัสดี
เว้าจังคันละขายบุญพ่อนั่นล่ะ
จับมือปูเอ้ยขอให้
พ่อก็เลยว่าไป พากันมักป่านนั่นคือบักโลกกับบักนี่ขั้นมักป่านนั่นให้มาคู่ไปเอามาให้เบิ่งพ่อก็ว่าจะคือกันตัว
ครับปู
เนาะเรื่อง มาชมมาหน้าคุ้มลูกหลานฉันดอก
ได้สมใจแล้วล่ะปูเอ้ยสมใจแล้ว
ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างนึก กูน่ะ ชมลูกหลานจะขืนเนาะ พ่อก็จัดให้กันตัวแม่งบ่ตั้งแต่อายุ16 17เขาก็หูจักแล้วกันนึก ร้องเพลงนั่นน่ะโลดคือกัน ตั้งแต่อายุ16 17จน917จนฮอด917คุณน่ะเริ่ม
ครับปู
ดังไปโดนดูเด้อลูกเด้อ ถามว่านายลุงโลดงวดนึกกับมือโคกมือราบมือโคกมือหมานไหม โลดก็คือว่าถือตู่แค่โลด งวดนี่คือให้มันถือแค่เป็นอย่างลูก
ครับ
เอาให้มันถือเจ้าใจเจ้าของแล้วลูกเด้อเอาน้ำผู้อื่นจะเปิดน้ำงวดถึงมั่ง พ่อได้ค่าน้ำหกน้ำมันเนาะลืมเนาะ
ครับปู
ลุงโลกกับมาจากวัดไก่เนาะ เอาร้องเครื่องได้คือบอกมือเรื่องเอาพอถือคอยเด้อถือคอยให้ลุงโลกร้องเครื่องมันม้วน เอาก็คือปะพ่อถือให้ตื้อปะ ให้ตื้อลุงโลกไป สัก90 บาทเนาะ
90 บาท
90แล้วลูกเด้อเอา90เด้อ เอา90 บาทก็พอแต่ว่าสำหรับนึกเดี๋ยวพ่อให้พิเศษอันนี้ให้ลูกโลกก่อน90นะลูกนะถามว่าจะมือโขกมือดับมือขอเสียงมือห่างมือนะลูกนะเอาให้เจริญเจริญเอา
สาธุ
ร้องเสียงดังฟังชัดก็บอกถามว่าอีพอแกงให้หมอร่ำรุงโรดร่ำแบบคือดังดังดังดูเด้อเรื่องเด้อ
ครับปู
จะเปิดคอยแล้วลูกเด้อเปิดดังดังลูก
เปิดไฟกระดังอยู่แล้ว
โอ้ยอีพออีกแล้วจะรกอีกแล้ว
เปิดไฟกระดังเปิดแห้งกระดังแห้ง
ไม่ได้ยังมาอันยะแค่บาทขึ้น เนื้อ
อะไร
อันนี้ผลได้บ่หรือ
สุ อัน
อันนี้ผลที่ได้มันบ่นึก
นี้ผมได้สองใบปู
แต่ว่าอันผลคือเสียมันบ่รู้นะ
อันนี้ บ่ได้เสียให้ปู พี่เซ็กออกผมบ่ได้เซ็กตัวนี้
เพื่อไปเฮ็ดหนังเนี่ย
โอ้ให้ปูตรวจว่าซั่นว่า
ให้ปูตรวจเอง
พ่อก็คือกวดเปิดรู้บ่นึกหนึ่งของ
แต่ว่า อันนี้มัน ตัว12 ล้านนี่
โอ้อันนี้ให้พ่อตรวจบ่นึก
สองใบ ครับอันนี้ถือเกิน12
โอ้ก็บ่ตรวจให้พ่อแล้วจังออกมาเนาะเรื่องเนาะ
นี่ละปูตรวจเองด้วย
โอ้ตรวจเองเลยว่ะ รักอีนั่งผมแดงมากว่ะเนี่ย
แล้วผม
ให้อีนั่งผมแดง
ถือสองตัวผมก็พอแล้ว
โอ้อีนั่งผมแดงพอเกี่ยวให้พ่อเฉยมาว่ะ
ได้สองใบก็ดีใจแล้วท่าน
โอ้
สี่ใบผมแน่ผมได้แต่ว่า
ปู่ได้มาถวายปู่ว่าท่านครับผม
สองใบผมให้ปู
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเดี๋ยวจะให้แม่ครูไปตรวจ
แบ่งเครื่องกันครับผม
อีนางนักน้อยเก็บไว้เอาไปตรวจ อันนี้คือผลเอ็กซเรย์อุลตราซาวด์เรียบร้อยไหมบ่ลูกเนี่ย
ครับเรียบร้อยครับปู่
ครับ มันถือก้ามต้ม
โอ้ ได้สองใบ
ครับ
ครับผม
แม่ว่าหามคือต้องว่าหาม
เรียนลงหอไปยิบก็ถือเป๊ะเลยปู่
อันนี้วันที่ 1 กันยายน 2566ท้ายมัน91ใช่ไหม
ครับ
โอ
3 9
ปู่
้
1
เก่งมากเก่งมาก391บ่เนี่ย
ครับ สองใบผมให้ปู
เออเอาจะเริ่มจะเริ่ม
มาปูเพื่อนให้ผมหลาย
สาธิตทองจันทร์ถวาย หัวรัฐบาลใช่คือพอสองใบด้วยเลขท้าย91แต่ว่างวดที่มานึกปั่นกันอยู่บ่เฮาปั่นกันอยู่บ่
ครับผม โอ้ย
ปั่นบ่
ผมถึง12 ล้านลูก
บ่ปั่นบ่ถามว่าสิปั่นก็พอ
ปันคือเก่านั่นแหละ
ขั้นปั่นพ่อก็คือบอกกันหรือ
ครับบอกผมเนี่ยบอก
ลงไปยึด90ไว้
ปลดปล่อยเนี่ย
90
ไปยึด90 ไว้
สาธุสาธุปู่
เดี๋ยวมาปั่นก็พอแล้วลูกเด้อ
ผม ครับผม
คือยังมาปั่นว่ามันนั่นคือดอกพ่อเสือไปข้างเกดือ
ครับ
เอาไปข้างเกดือให้ลูกร้านได้กราบไปไหว้สักการะกราบไหว้คือใครคือว่า ให้ลูกร้าน ได้จันรุ่งวัฒนธรรมไทยอีสาน ทางพุทธศาสนาก็ลูกเด้อได้คือน้ำกันคุกนำบอกกอสาราสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองคนเฮาเวียนว่ายตายเกิดเด้อเดี๋ยวนี้อายุมันแมนก็แบบนี้อายุ90นะ ต่อไปนะเรื่องมันคือบ่90เด้อต่อไปแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันแมนอยู่90ขั้นปืนนาปืนเฮือไปคือมันเฒ่าไปเรื่อยเด้อคนเฮานั่นน่ะเพราะฉะนั้นเวลาคือมือคือเหลืออยู่ให้ทำความดี ให้สร้างบุญสร้างกุศลเข้าใจงั้ง ถามว่านึกขายคือทองกันบุญได้ขายเงาว่าบุญได้ขายเงาเด้อเป็นคนมือบุญรู้หรอกเป็นนักร้องนักร่ำผู้ใดก็ได้คือว่ามือพรสวรรค์และก็มือพรแสวงนะลูกเนาะ เอา จะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมันไม้ค้าคือทองกันงวดนี้ได้เดี๋ยวปั่นก็พอคือเก่า
เดียวกันเลย
อย่ามากก่อนเด้อล่ะเขาประกาศว่ารีบออกมาก่อนว่าได้หรือไปคืนเงินสักก้อนขันตัว
มาก
โอ้ปวดได้พอสะอ่อนได้
นี่ละปูเอาไปขึ้นเองรถนั่น
ถึงมันง่ายก็อุดรดอกจักหน่อยว่าค่ะ ถึงมันง่ายก็นั่นคือพอดอกจักหน่อยหรือว่าค่ะ จะได้โชคได้ราบได้โชคได้มันขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะขอให้เงินไหลน่องขอให้คล่องไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าหึ่งๆแล้วก็รวยรวยเอาไว้ก็เด้อ
อ้าว
เขาขายน้องเนี่ยหามก็ได้เอาของพอเด้อหามเด้อ
มีทองแดง
อันนี้คือไปค่าน้ำมันรถ
ครับ
เอาไว้ก่อนเด้อ แต่ว่าคือให้ลูกดอกมามือนี้ก็ได้ นักร้องนักร่ำมาบ่มีไผมือเงินจากคนมองดูเยี่ยม
ครับปู
พ่อก็จะได้เติมน้ำมันให้เหมือนกันเนี่ย
ครับ
รุ่งโรจน์ก็จะได้เติมขายคือก็จะได้เติมกลับไปเนื้ออย่าลืมเติมน้ำมันคนละ90
สาธุสาธุปู
90นะลูกนะ พ่อจะเติมให้คนละ90ก็ขั้นพ่อบ่เติมบ่หอดแท้แน่นอนยืม
ครับปู
พ่อต้องเติมให้ลูกหลานเนาะลูกเนาะเอาไปนี่ของผู้ใดบ่ อันนี้ของหมอแคนบ่
ครับผม
หมอแคน
หมอแคนคู่กับลุงโรจน์
โอ้ยหมอแคนมากกับพ่อใช่หรือพ่อ
ครับ
หมอแคนร้อยตัวจะมาร่มไร้หลายเนาะเนาะยืมเนาะ
ครับปู
หมอแคนกับเก่งกูดื้อ ถามว่าหมอแคนกับมือโคกมือรากมือโคกมือหมายไหมพ่อน่าจะตัวดีนะได้หลายก็มูน่ะ ได้หลายก็รู้ว่าคุณดื้อ
ผมต้องฝากนะปู
เนาะ ถามว่าจะได้มันงอนได้คือเก่าพ่อให้ค่าหมอแคนเด้อยืมเด้อ
ครับปู
งวดถึงมาเป่าให้พ่ออีกเด้อ
ครับ
มาเป่าให้ฟังอยู่หน้าหอเลยเหมือน
ครับ
พ่อเสียค่าตัวจะ70 บาท
ครับ
70มาไม่มาก็ช่างแต่พ่อให้เกิดคือ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ให้หมอแค่70เด้อเด้อ
ครับ
แต่ว่าขั้นพ่อให้เราต้องมานะต้องมาเป่าแคนให้พ่อนะลูกนะ
ครับ ครับผม สาธุ รับทราบครับ
ได้ถึงไว้หมอแคนบอกไงคือจะจ่ายในเรื่อง
ครับปู
ถ้าคือได้โชคความได้หมอแคนก็ได้เอาทางไหนทางนี้บ่หำบ่เนี่ย
ครับผม
หำน่ะตั้งใจจะมาหาอีพอบอกใจหายอีพอชูนดูดิพอว่ากัน ตั้งใจมาดูดอกอีพอบุญมือได้ก็มาคือเก่าได้บ่เสียหำก็มาก็มาด้วยจิตมาด้วยใจ มาด้วยใจเพื่อกุศลได้เรื่อง
ครับปู
นี่แหละเสมอต้นเสมอปลายมันหำพอนี่แหละลูก
หำปูที่ปู
มันเปิดข้างอะไรเยี่ยม ว่ามันหำของเยี่ยมหรอก หำของพอนี่แหละ
ครับปู
ได้สงสัยแล้วเขายืมได้ไปสงสัยนั่นสงสัยนี่แล้วต่อ พ่อบอกงั้นก็ได้เบื่อได้ขอ
เพื่อนยังว่าจะมาหาปูอยู่ไปปู
อาม่าก็บ่ยากเด้อล่ะยืม มาพ่อก็บ่ได้เสียจักบาทได้บ่จะหำเด้อมาเอาของไม่พ่อกินหำเสียของไม่พ่อกินอยู่บ่มื้ออื่น
ครับผม
นั่นน่ะพ่อจะเสียรางวัล พ่อสิให้ล่วงหน้ากูเด้อหำเด้อ
ครับ
มือนี่ให้ไปซื้อไว้ เข้าใจงามมือนี่เด้อ
ครับ
มือนี่ให้หำไปซื้อไว้ครับไปเขาลดราคาอยู่ เขาขายเนื้อโลละ90 ให้ไปซื้อไว้มือก็ได้
ครับ
สาธุสาธุปู
เข้าใจงาม ถามว่านายหำหรือว่านายบุญมากมามือไขใช่ไหม
ครับ
จะมือโชคมือราบมือโชคมือหมานหมายมือเขาเคยมือถ่ายว่ามือ มือก็พอมือโคกมือราก็บอกอีพอคือมาอีกว่าค่ะคือเอาหมอร่างลงโลกกับขาคือมางั้นให้อีพอเบิ่งออกพระขาได้ว่าเขาเอาอีหลีก็หำออกพระขาพอจะมางั้นเลย
ครับ ครับ
มางั้นนี่แหละเนาะ
ครับ
มาให้ลูกร้านเบิ่งหามไปเจ้าภาพเสือเริ่ม
ครับปู
อิจฉาบ่เริ่ม
บัวครับ
บ่อิจฉาดอก
ดีใจน้ำพ่อ
เรื่อง
ขนาดไหนล่ะปู
เรื่องน่ะคือโกงเด้อบ่ออกจากบาทเต้นหน้าห้าง นี่ผู้เขาออกเงินน่ะ
ครับปู
เรื่องไปพูดเต้นย่างเดี๋ยวได้เหมาหน้าห้างคุณเอ้ยมันเขาบาทเจ้าของจ้างคุณได้บอก เอาเปรียบเขาคืออย่างนี้นะว่าเรื่อง
ครับ
อันนี้ให้พ่อหามโหดประชัน เรื่องมันแค่ขนาดกระโดดเลือดเรื่อง อันนี้งกให้ก็ให้ป้าหามไปพูดกลางว่าคำขาคือ เครื่องรุ่งโรจน์ว่าคำพ่อหามกัดกันว่าเรื่องผมคือเต้นด้านเดียว โอ้ยจะมาขนาดเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู
วันนี้ก็จะให้หำไปหยิบไปจับไว้เลย90 90นะลูกนะ
ครับ
ไปชื่อไว้มันลืมเข้าใจงั้น
ครับ ครับผม
หอดมือเอื้องว่าไปอีกแล้วเรื่องแปลไปข้างอื่นนะหรือข้างพอบอกนะ
ครับปู
เอางวดนี้เอาทำมันได้เด้อ
ครับ
90 90แล้วก็90ขั้น90ได้ทางเกดีแล้ว
ครับ
ได้ทางเกดีแล้วเด้อลูกเด้อได้คือได้ทางได้คือได้คุดนำโบได้โกชาราได้ทางบุญค่ะกุศลให้กับตัวเองด้วยถึงจะเริ่มไปนานรู้ดอกเฮ็ดแล้วรู้ดอกเด้อหำเด้อ
สาธุสาธุปู
ครับ
บางหันยอดมันคลิปเก้าแต่ว่าวันนี้เสียเงินเก้าคลิปไปห่อยแค่ได้วันเก้าคลิปเก้าคลิปกูได้เริ่ม
ครับปู
ได้รู้เด้อรู้เด้อ เพราะเป็นงั้นหรอก
อยู่นี่ละ
ปู
ได้เมื่อคู่คนนั่นละ
ปู
คันชื่อว่า
ค่าน้ำมันเลยครับ
ค่าน้ำมันถามเอาค่าน้ำมันอีกจุด ก็เริ่มก็จะใจว่าเริ่มเหมือนค่าน้ำมัน หามคือเอาตอนบ้านหรือตอนเรื่อง
ตอนแรกครับ
คือว่าเติมน้ำมือแรงบ่
ครับ
คือว่าเจ้าหงาให้คุ้ยหรือบ่
ครับ
กังมึงอ่ะว่าเริ่ม
ครับปู
คือไปว่ารั่วว่าคุ้ยกับคว้าค่าน้ำมันฟอยตอนแรงว่าค่ะ เอากลางคืนน้ำมือแรงโอ้เขาคือเสียอังเสียน้ำมือแรง คือว่าเอาไปลูกหำ
ใบก็เลย
ช่วงแรกมันอังพอว่า
ครับ
เอาช่วงบ่ายสามหนึ่ง
ครับ
เนาะ
ครับ
ไปเติมไปเลยช่วงนี้คนยังไม่เข้าเยอะ ไปเติมน้ำมันเอาค่าน้ำมันครับ เอาน้ำมันได้เยอะ 17นั่นน่ะเริ่ม
ครับผมสาธุ
17
เติมน้ำมัน17ก็ลูกเด้อ
สาธุสาธุปู
เติม 17ไปกลับได้ไปกลับได้แค่นี้แหละ
ครับ
แล้วไปเติมเกินเด้อเกินเขาว่าหายเด้อ
ครับครับ
ได้17แค่นั้นนะลูกนะ
ครับ
นั่นแล้วเท่านี้ก็แล้วเริ่มว่าได้ว่าทั้งมากมาก
ครับปู
มวนว่าเริ่ม
มวนครับ
คือบ่ป้อนใคร
<laughs>
จังสันก็มาหาความว่าใจเนี่ยมวนเด้อ
ครับปู
จักหน่อยออกพระชาราพระเจ้าพ่อก็คือได้เต้นแค่กล่องเงาได้เริ่มคือได้พ่อแม่ครู่ว่าพ่อผ่อนจะคือ
ครับปู
พ่อนแค่ของเจ้าของเนาะแม่ครู่พ่อนโอ้ยเฮ็ดกับบ่งามบ่คือพ่อบ่ โอ้ยเฮ็ดคอยเนี่ยกระดกกระเดือ เอาเจ้าของเจ้าของมาเริ่ม
ครับ
บ่ป้อนผ้าพอผู้คือถ้าบ่ได้พอเฮ็ดขันพ่อเฮ็ด เขาเบิ่งเด้อยืม อือว่อนอือว่อนเด้ออยากเต้นเด้อเด้อเดี๋ยวนี้ คือบ่ได้เต้นคือหยังยืมนั่งบ่ทันออกพรรษา
เออ
ครับปู
จังงั้น ออกพรรษาแล้วพระเจ้าคุณละกองเงาจัดเลยจัดเต็มที่จัดด่วนด้วยเข้าใจโอเค เนาะ
โอเคครับปู
ครับ
หามนั่นน่ะ หามกะที่ได้เป็นเจ้าภาพหรือเอาอีกแล้วเจ้าภาพอย่างเดียว
<laughs>
เอาคนอย่างรางวัลมันก็ต้องเป็นเจ้าภาพลองยืม
ครับปู
ขั้นเมื่อไหร่รางวัลพ่อกับว่าเป็นเจ้าภาพหรือ
ครับ
ครับ
ได้จำว่าเป็นร้านก็คือพ่อกล้าเป็นเจ้าภาพให้พ่อ
สาธุ
สาธุสาธุปู
เนาะ
ผมถึงจะ 12ล้านอยู่
โอเคเอโคได้เลยเนาะลูกเนาะได้เถิดแน่นอน
ถึงจะ 12ล้านเด้อปู่เด้อ
แม่น เนื้อว่าอย่างไง
ผมก็จะเป็นเจ้าภาพให้ครับ
เนื้อคือเป็นเจ้าภาพหนังเจ้าภาพเจ้าของบอก
ผมถึงนะ ถึงว่าสร้าง
คือว่าจ้างเจ้าของมาบอกลูก
หลวงตาปู่บอก ผมถึง 12 ล้าน
นึกขาชื่อทองจันก็อยากเป็นเจ้าภาพเหมือนกันใช่ไหม ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวช่วงนี้ให้หำเป็นเจ้าภาพก่อนเนาะ
เออ
แต่ว่าได้คือแบบนึกเพราะถ้าพ่อเป็นเจ้าภาพแล้วมันได้น้อย คือว่าหลายคือเขามา
ถือบ่หลาย
แต่ว่านึกมาขั้นไปจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเอาแต่ที่นี้ไปร่วมไปยึบจับเข้าไป
ผมซื้อลอตเตอรี่เด้ ถือลอตเตอรี่ ครับ
แต่ว่ามันมีอยู่ที่90อยู่ข้างล่างบ่มีนะ90มันนั่งอยู่ที่เรื่อง
แต่ผมซื้อแล้ว90
ครับปู
90 บ่มีเลยอยู่ในแผงไปเบิ่งดูบ่เชื่อพอ
นี่ผมซื้อแล้ว
ครับ
90นี่
ได้ไหม
ขั้นมือเอาเด้อ
ครับปู
ไปยึบไปจับเอาเด้อ
90ผมก็ซื้อหลายใบเด้
ก็ได้ฉันตัวก็ได้ว่าปั่นกับพ่อนะ
ห้าใบ
ก็ได้ว่าอยู่แผงนี่มันบ่
สี่ใบ
มันได้ก่อนจังสิ
มือ
ห้าใบ
ปันให้มันถือก่อนจังสิมาปัน
อยู่แผงนี่มันบ่มือแผงจะเก่าน่ะ
นี่อยู่หันสุดหนึ่งห้าใบ 700กว่า
มันได้อยู่
อันนี้บ่เป็นเลขสูตร
ลุงหันมืออยู่บ่
อันนี้บ่เป็นเลขสูตรเขา
บ่ได้ไปเบิ่งเบิ่งอยู่บ่ปู
โอ้ขั้นมือหามมันเอาแล้วมันหมอหัวจะหามน่ะ
ไปซื้อบ่อนบ่
ใช่
เอาไว้ให้หำเด้อ
ครับปู
เอาไว้ให้หำพอแล้วลืม
ครับ
เก้าชวนกันเอาไว้ให้หำ
ครับ
วันนี้นะหำก็มาคือดังคักเนาะบัดเนาะ ป๋าหำป๋าหำกูไหนเนาะป๋าหำกูก็คือถามหาป๋าหำก็ลืมว่ะ
ครับปู
ว่ามันธรรมดาหรือเนาะ ได้ก็ดอกเอาลูกร้านถามว่างวดคือถึงมากคือพองวดวันที่1ตุลาคมจะมือโชคราบมือลูกร้านก็คือได้โชคได้ราบรู้จะได้บ่ทอกันเด้อลูกเด้อมือผู้ใดหน่อยมือผู้ใดร้ายตามกำลังแรง
สาธุสาธุปู
เงินเท่าเด้อลูกเด้อ กินอยู่แบบพอเพียงอย่าทำเกินตัวนะลูกนะอีพอว่ากูขายน้ำมาคือเมื่อเยี่ยมขั้นขายน้ำมาคือ ขั้นทำขายคือแล้วคือที่ดีก็เยี่ยม
ครับปู
คือกันรักก็ความฝันมาคู่ไง ว่าหันกูว่ามักมากูจะทุ่มเต็มที่ว่าท่านยืมโอ้ยจะปากยืม
ครับ
พ่อก็อยากพลาด อันนี้เราก็ด่วนเด้อ
ครับปู
เด้อ วันนี้กูเจอความฝันมาคู่คักๆผ่านว่ายืมเนาะ
บอกคนมาซื้อที่ให้นะปูผมขายอยู่
ลองดูเนาะว่าความฝันเมื่อครูกับของครูตาอะไรจะคิ้วกว่ากันเนาะ
11ไร่เนี่ย
ครับปู
เข้าใจโอเคหมดยังลูก
หมดแล้วครับ
มือข้างนี้นะคือไปร้องเพลงวัดที่มึง ก็ไปร้องกันตัว
เราสิไปร้องเพลงให้เราร้องง่ายๆรุ่งโรจน์เราสิไปร้องเพลงครับผม
นึกมือเรื่อง นึก มือเรื่องคุ้มเกี่ยวกับมือนึก
ครับผมครับผม นี่แหละ
คนโรมือเรื่อง ว่างไหมมือเรื่องว่างไหมมือเรื่องว่างบ่
แรงปานิดว่างบ่
ว่างว่างว่าง
มันคือบ่คือให้เขาร้องบ่
ว่างทุกมื้อละ
ว่างมาสั่นปูปานิดว่างอยู่ครับ
ว่า โอ้ยรู้กันรู้มือเรื่องรอบเหมา
<laughs>
เนาะรอบเหมาจังเลยเนาะ คนมาคือกันไหมเรื่อง
ครับปู
ทั้งท่านนะเดี๋ยวปากเดี๋ยวมือแรงจัดเนาะ วันนี้ไปทำหน้าที่ให้เรียบร้อยนะลูกนะเมื่อแล้วเนาะ ขอให้ลูกร้านมามือหนึ่งมือโชคมือรักมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระหึงๆแล้วก็รวยทุกๆคนเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุปู
ค่อยถึกเนาะ
เจ้าจากแดนไพรเมื่อใดเจ้าจะมา ฝนตกลงมาปล่อยปล่อยเสียงเขียดจะนาน้อยห้องอ้อยอ้อยอยู่ทุ่งนา ปานใดเด้น้องสิมาพาป่า เจ้าจำสัญญาผู้คอยท่าอยู่หมองเก่า
พินอายดังมีมนต์คลังเมื่อน้องได้ฟังได้คิดฮอดบ้านนาอีกบ่โดน